สองกะละมังใหญ่ๆก็ได้เนาะ
ช่วยด้วย ทุกคนเดี๋ยวตอนประมาณ5 ทุ่มแตมเยลโล่จะ ไลฟ์สด วันนี้แตมเยลโล่
ก็แบ่งให้หลาย
ตอน5 ทุ่มแตมเยลโล่จะ stream เกมกับฟ้าใสโพโพกับเหมยพิง
จะเป็น หน่วยใดว่ามันมีแต่หน่วยใหญ่เถอะ
Free Fire นะทุกคน แล้วก็เกมโปเกมอนนะทุกคน
ไม่หอดมื้อนี้ล่ะมื้ออื่นก็มื้ออื่น
เดี๋ยวแตมเยลโล่จะเล่นก่อนสักตาหนึ่งนะทุกคน
ก็บ่าย 3บ่าย 4
แล้วก็จะ จบแค่นั้นเลยแตมเยลโล่จะเล่นแล้ว
มัน
ทุกคนเห็นคลิปไหม น่าจะเห็นแหละ เห็นไหม
อื่นมันก็เวลาอีกวันหนึ่ง
เห็นแหละ เดี๋ยวแตมเยลโล่จะ stream
แล้วก็จะหยุดแล้วมันก็เป็นวันพระแล้ว
ครั้งแรกในชีวิต ทุกคน ตอน5 ทุ่มแตมเยลโล่จะ stream นะทุกคน แต่มิโลเป็นมือปืนนะทุกคนแต่มิโลไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ไปเถอะ เห็นกัน เห็นกัน มือปืน
ทุกคนแล้วแต่มิโลชื่อมือปืนนะทุกคน แต่มิโลเบอร์4
<laughs> Let's test out my invention on the battlefield.
อะไรอ่ะ
I trained myself for this on Bermuda.
อาการหนัก แล้วนะ อืม
Triple kill.
ทุกคนแต่มิโลไม่ได้ยิงเลยแต่มิโลเกาะเพื่อน
ไปหาหมอบ่
เครื่องตัดไฟ
ว่าไปคืออยู่นะ
In the end, the geek wins.
อาการหนักอาการหนัก
คืออยู่เงียบอยู่ เงียบอยู่แท้
ขอสักเล่นสักตาหนึ่งนะทุกคน
ไกล อยู่บ้านติ
แต่มิโลจะ พอแค่นั้นเลย แต่ว่าถ้าให้แต่มิโล stream โปเกมอน stream โปเกมอนแต่มิโลจะแบก เลย
อยู่บ้านอยู่ติ
หรือจะ stream โปเกมอนดีวะ
โปเกมอนเถอะ
stream โปเกมอนทุกคนอยาก
Head there.
เดี๋ยว
ดูไหม ทุกคนอยากดู stream โปเกมอนไหม
ถ้าเล่นอะไรนี้ต่อไปอะ
เป็นหยัง
โปเกมอนมันจะคล้ายๆ ROV อ่ะ
มีตายทั้งโลก
โอ้โอ้โอ้เสียอีกแล้วอ่ะ
เอาแล้วคล้ายๆ
เกมโปเกมอนที่แตมเยลโล่เล่นมันจะคล้ายๆ ROV
ไม่ใช่แบบเดินตามหา
First blood.
ไม่ใช่ถ้าเด็กเดินตามหาที่ตายแน่นอน
บ้าใครจะออกมาตามหา5 ทุ่ม
ตอน5 ทุ่มใครจะมาตามหา
ตามหาโปเกมอน ตกท่อตายก่อน
แต่เยลโล่ไม่ค่อยเก่ง Free Fire นะทุกคน แต่ว่าแต่เยลโล่
Double kill. Double kill.
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย
ะ เขาคือว่าไกเลอร์เลี้ยงย่าปู
In the end,
อัน บ้าน
the geek wins.
เอเชียเลยนะ
บ้าน ยูทูบนี่เห็นครึ่งหนึ่ง
Resources here.
เอา
เส้นตัวเนาะ
เป็นแนวนั้น
เขาจะบ่ กินตาจะบ่ เฮ็ดเดี๋ยวมันเบิดได้แผงถูก ลงมาอย่างครึ่งหนึ่งกับปิงหันหลังให้เฮากล่อมเด้
ช่วยด้วย
กึ่งกลางๆจังได๋สิไปเดาถึก เมื่อวานมันสิได้แค่นั้นเหรอ
บ่แล้วมันใหม่ให้เนี่ยเบิดท้ายครึ่งหนึ่งเฮาก่อน
ไม่มีคนดูเลยวะ ใช่ไหม
แล้วบ่ชัดกล่องความมุมม่วง
อืม
เรื่องของตัว
ไม่มีคนดู
เล่นมาพูดของคนตัวเองเหรอ
ตอน5 ทุ่มทุกคนมาอีกแล้ว
เฮ้ย
First blood. Double kill.
ให้ทายมันคืออะไร
ไม่มีคนดู
มันคือลองกอง
ฝากหน่อยจะไปตลาด
มันคือลองกองเรียงจริง
อย่าลืมเอาไปเก็บด้วยนะ
In the end,
ถ้าเจอมัน
the geek wins.
จะไปซื้อดอกแคก่อน ไปซื้อกุ้งสัก
คนถือเด็กหลายเนาะ
100มาใส่
อันนี้คือตัวแตมเยลโล่ทุกคนเห็นตัวแตมเยลโล่ไหม
คู่ไหนมีคนดูสักคนไหม
รำคาญผมนะรำคาญ
ไม่รู้
เลยไปเลยเนี่ย เอาไปเหี่ยวกันค่ะ
โอ้ย กูก็ไป เตยเตยไว้คือกูหลายปัดย่างกูไปแล้วมันสิเหี่ยวสิขี้อยู่นี่
ทุกคนช่วยแตมเยลโล่ด้วยทุกคนกล้องอะโทรศัพท์มันไปอยู่ทางกล้องอะ
เว้ย ไม่ใช่มิดยางหรอกกูสิยางน้ำเฮมิด
ก็ถือกลับ อืมอืม
ที่หนักกว่าเดิมเลย
เห็นเสี้ยวหน้า
เห็นแค่ครึ่งหน้าเหมือนเดิมเลยอะ
พูดเหมือนแนวตั้ง
Double kill.
เอ้า ยังไม่ได้ยินเลย
สรุปไปเหมือนในโอม ผมจะร้องโอ้ยลูก
คนนะเดี๋ยวแตมเยลโล่จะ พอแค่นี้แหละแตมเยลโล่จะไป ถ่ายคลิปแอบซ่อนแอบแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย
เดินไปหลังบ้านดิว่าย่ากดหม้อข้าวหรือเปล่าถ้าไฟสองดวงมันอยู่นิ่งๆก็โอเค แต่ถ้าว่ามัน
ทุกคนปิดไลฟ์ยังไงช่วยด้วยทุกคนช่วยแตมเยลโล่ด้วย ปิดไลฟ์ไงวะ